ปกติเดี๋ยววันนี้จะวางยา ค่าไม่ได้ สิ่งที่อาจารย์จะหาเจอคือต้องเอาสแกนเนอร์มาส่องก่อน ว่าอะไรมันมีปัญหา แล้วต้องซ่อมอุปกรณ์นั้นต่อปลั๊กคืน แล้วอาจารย์กลับมาวัดโอห์มให้เท่าเดิมเท่านี้ ทุกคันต่อไปนี้ถ้าสภาวะปกติอาจารย์ต้องจดค่านี้ไว้ก่อน เพราะในคู่มือ บางทีไม่เขียนให้เราอาจารย์นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าแปด นะ
พินพินหกกับสี่ใช่ไหมครับ
หกกับสิบสี่ครับ
หกกับสิบสี่
ใช่ครับหกกับสิบสี่ของนิสสันคือสายดิน
เท่ากัน
CAN high เทียบดิน CAN high กับดิน CAN low กับดินต้อง ศูนย์จุดเจ็ดห้าแปด กิโลโอห์ม
เจ็ดร้อยห้าสิบแปดโอห์ม
เออเจ็ดหรือเจ็ดร้อยห้าสิบแปดโอห์มอันนี้เป็น เค โอห์มอยู่ คู่นี้จบ CAN วัดแค่นี้ครับยันนิสสันให้วัดแค่นี้ว่าปกติเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองวางอยู่แล้วเกิดอะไรวางปัญหาดูแล้วเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้กำลังเข้าสู่การการปลดตัวนี้อยู่ เพราะผมต้องการให้อาจารย์ปลดปลั๊กของไอ้ตัวอะไรฮะ ตัวอินเวอร์เตอร์แล้วเปิดฝาอินเวอร์เตอร์ดูนี้
อินเวอร์เตอร์
รถใหม่ไม่สนกัน เอาไปสอนต้องสอน อย่ากลัวอย่างเพราะว่ามันเป็นครูเรา ผมก็ไม่เคยเปิดแต่ผมรู้หลักการว่าเปิดไงให้ปลอดภัย เปิดเสร็จแล้วผมจะให้อาจารย์มิเตอร์ไปวัดโวลต์
<laughs> อย่างแรงเลยครับเนี่ย
มัน มันถึงสิบโวลต์หรือยังพอถึงสิบโวลต์เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์จะถอดขั้วสายไฟแรงสูงได้ทั้งหมด
ถอดได้ เดี๋ยวผมขออนุญาต
นึกออกใช่ไหมอาจารย์ถ้ายังเกินสิบโวลต์อยู่ปลดไม่ได้ครับอาจารย์ รอครับรอคอนเดนเซอร์ในตัวตัวอินเวอร์เตอร์คายประจุออกให้หมดก่อน อ่ะขั้วลบแบตเตอรี่ออกยัง อ่ะออกว่าห่างๆหน่อยเดี๋ยวกลับมาต่อเด้งมาต่อ ตอนนี้คือสภาวะรถตอนนี้เก็บกุญแจไปที่อะไร ready ดับเอากุญแจออกห่างจากตัวรถห้าเมตรปลดสายปลดไอ้ปลั๊กสวิตช์สวิตช์ปลั๊กเองเปิดฝา ถ้าพีอุสอยู่ข้างหลังปลดข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วมาปลดขั้วลบแบตเตอรี่ออก รอเวลาสิบนาทีเพื่อให้ไฟแรงสูงมันหมด หมดจริงไหมเดี๋ยวต้องสวมถุงมือแล้วปลดปลั๊กข้างหน้าออก แน่นอนปลดปลั๊กข้างหน้าออกมีโอกาสที่จะเจอรหัส เมื่อตอนเราต่อกลับคืนไม่มี โอ บี ดี สแกนอย่าทำเด็ดขาด และต้องมั่นใจว่า โอ บี ดี ของอาจารย์เข้าได้นะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งมาตายเวลาสอนเด็กอาจารย์เข้าไม่ได้แล้วเปิดทำไม รถทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอเคนะอาจารย์หลักการของ CAN bus มีเท่านี้เอง แล้วเดี๋ยวจะลองวางปัญหาว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้น ความต้านทานมันเหมือนเดิมไหมนิสสันบังคับให้เราวัดค่าความต้านทานไม่นิยมให้วัดโวลต์ในกลุ่มที่มี sleep mode รู้ยังไงว่าเป็น sleep mode เวลามีไฟมาแล้วค่าแรงไฟฟ้ามาไงเท่ากัน เมื่อเท่ากันต้องปิดประตูทั้งหมด ถ้าผมเปิดประตูเมื่อไหร่ไฟมาทันทีจำได้ไหมมีประตูบ้างอะไรบ้างแต่ไหมที่มันมันโชว์หน้าจอเมื่อกี้ wake up อ่ะ คำว่าปลุกของมัน ถ้ามอเตอร์ยังไม่ทำงาน มันยังไม่ส่งสัญญาณ CAN bus ปลุกคือตอนนี้คือสภาวะว่ามัน on บางตัว แต่แรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากันจริงๆแล้วไม่เท่ากัน นิสสันเลยบังคับว่าไม่ให้วัดโวลต์ในการตรวจสอบ CAN bus บังคับเลยอาจารย์ก็เรื่องดีนะอาจารย์เรื่องดีครับก็วัดในตอนไฟดับอย่างเดียว ถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้ อาจารย์ต้องก้มไปวัดทีละรู เหนื่อยนะครับอาจารย์ วันนี้ศูนย์บริการเห็นแล้วให้อาจารย์ตัวนี้ราคาถูกดี อธิบาย CAN bus เคลียร์เลย เพราะอะไรดูจากหลอดไฟครับอาจารย์ หลอดไฟติดเมื่อไหร่เป็นไง เดี๋ยวจะลองนะเปิดประตูนะอาจารย์ดูนะ
ทำงานเลย
ผมวัดโวลต์อ่ะอาจารย์ถือไว้
ระวังโทรศัพท์
เป็นไงอาจารย์ เห็นไหมครับ ไฟมาไหม สองจุดสี่ โวลต์มาแล้ว เท่ากันเลยครับอาจารย์ อาจารย์ถือแป๊บนึง สองจุดสี่ โวลต์เท่ากันนะ
เท่ากัน
เห็นไหมครับ
สี่โวลต์
นี่ไงไปปลุกมาแล้วอะตอนนี้ไฟมานี่ เดี๋ยวมันหยุดกับพริบ เดี๋ยวพักนึงจะดับ พอดับปุ๊บวัดใหม่เป็นศูนย์โวลต์ พอศูนย์โวลต์มาถึงวัดโอห์ม วัดค่าความต้านทาน โอเคไหม step
สี่กับหกนี่เป็น high ใช่ไหมอาจารย์
หกเป็น high speed เป็นเป็น CAN high สิบสี่เป็น CAN low ครับ มีมีมีเขียนตรงหนังสือให้เลย มีเขียนให้ครับอาจารย์
อันนี้ของ
ของคาวิส Auto CAN Test Box มันบอกเลยว่าเช็คระบบ CAN โดยเฉพาะ ดูจีนนี่มันทำอาจารย์สุดยอดไหมล่ะ แล้วมาเสียบรถยนต์ได้ทุกคัน
เอาไงกับพริบไปแล้วเราปิดหมดแล้วนะ
เอามันมันมีว่ามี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 ต่ออะอะไรไม่รู้
โค้ดสี่โค้ดห้า
น่าดับแล้ว เตือนศูนย์ยัง
กำลังลงครับ
อ่ากำลังลงรอศูนย์รอศูนย์เห็นไหมครับ
สี่
คอนเดนเซอร์คาไปจู
สี่กับห้านี่เป็นกาวเลยครับ
เป็นกาวกาวตัวถังอันหนึ่งเป็นแชสซีกับเซ็นเซอร์กาว
กาวตัวถัง เซนเซอร์กาวเขียนเขียน
ถ้าเราวัดเทียบเซ็นเซอร์คือวัดสายเส้นนี้ เพราะกาวมันสั้นที่สุด แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะตรงตามคู่มือเป๊ะเลย
กาวตัวถังเอ้ยนี่เขียนไหมฮะ
นี่มีแชสซีกาว
อ่าเจซี
body กาวหรือแชสซีกาวเหมือนกัน
ครับอันนี้เซนเซอร์
ยังไม่ลงศูนย์เลยครับ
อ๋อได้แล้ว อย่างนี้ได้แล้ว
สัญญาณกาว
วัดโอห์มดูก็รู้ว่าขึ้นแล้ว ศูนย์กว่าได้แล้วจ้ะอีกเดียวไม่มีผลเนี่ย ตอนนี้วัดโอห์มได้แล้ว เพราะไฟดับแล้ว แล้วเป็นศูนย์โวลต์แล้ว ดูอีกทีว่าเป็นศูนย์จริงไหมศูนย์แล้วอาจารย์จุดศูนย์สองโอ้โห น้อยมาก โอเคไหม
เปิดปั๊บไฟมา
เพราะฉะนั้นระหว่างแกล้งเด็กก็ได้จ้ะเปิดประตูไว้ข้าง เด็กวัดอยู่ มันมันถ้ามันรู้รอเวลาเมื่อไหร่ว่าทำไมวัดไม่ได้ แต่ครับไฟยังมาอยู่รอเป็นศูนย์อย่างเงี้ยเออเด็กเข้าใจแล้ว
แบตเตอรี่ลูกเล็กก็มีสิบสองโวลต์